สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจ เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้เนาะนะคะ ก็ขอบคุณคนที่แชร์ให้ด้วยนะคะ คนที่แชร์คนที่กดไลค์ให้นะคะ วันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ได้ไปฟังนะคะ คือฟังเมื่อเช้านี่แหละค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาไลฟ์สดกันอะไรค่ะ ทั้งสองคนนะคะ คนที่นั่งเทียนเขียนข่าว แล้วก็คนที่บอกตัวเองรู้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นแหละค่ะนะคะ คือไปฟังเมื่อเช้าแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำคลิปมาลงนะคะ ก็คือฟังแล้วก็จดจดไว้แล้วก็จะเอามาพูดในในช่วงนี้นะคะ ทางเมืองไทยก็คงหลับกันแล้วเนาะนะคะ ตีจะตีสี่แล้วเนาะนะคะ ก็ลงคลิปจะทำคลิปไว้นะคะ ก็ฝากเข้ามาดูมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือ มายเลิฟ เจ เจ ไปฟังมานะคะ อันนี้ขอพูดคนที่บอกตัวเองรู้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อทำตัวเป็นผู้รู้นะคะ ตั้งอะไรให้คนอื่นเชื่อแล้วก็เคารพนับถือตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ บอกตัวเองดีทุกอย่างเป็นคนดีผู้ดีรู้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ไปหาลุงพลไปคุกคีกับลุงพลนะคะ แล้วก็บอกรู้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะนะคะ ก็จะมามาพูดถึงในสิ่งที่ไปฟังมาเนาะเขาพูดถึงนะคะ คือเราไปไปฟังช่วงที่เขาพูดถึงถึงจ่าแล้วนะคะจ่าที่ไปหาลุงพลทุกวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละค่ะนะ ที่จ่าที่ไปวันศุกร์นั่นแหละค่ะนะคะ เขาไปช่วงเวลาไม่มีงานราชการนะคะ คือวันหยุดของเขานะคะ หน่วยงานของเขาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพราะเขาไม่ได้เอาเวลาที่อยู่ในหน่วยงาน คือเวลางานของเขามาหาลุงพลป้าแตนนะคะ เขามาคือช่วงวันหยุดของเขานะคะ เขาจะทำอะไรก็ได้ในช่วงวันหยุดของเขานะคะ คุณคุณหรือใครก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายเขาได้ เพราะเขามาในวันหยุดนะคะ คุณบอกเอผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานรู้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่รู้เขาจะปล่อยให้มาได้ไง เขามาเป็นสองปีกว่าแล้วนะคะ เขามาเป็นสองปีกว่าแล้วคุณยังเคยเห็นเลยช่วงที่คุณไปหาลุงหาป้าไปอยู่กับลุงกับป้านะนะคะ คุณก็เคยเห็นเขาทำไมคุณไม่ถามเขาแล้วว่า คุณมานี้ได้ลางานมาหรือเปล่าหรือว่าไอ้นี้งานราชการมาหรือเปล่าทำไมคุณไม่ถามเมื่อก่อนที่คุณอยู่กับลุงพลนะคะ อันนี้ก็คือพูดพาดพิงถึงเขา หาว่าเขาเอาเวลาในราชการมามาคลุกคลีอยู่กับลุงพลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือ มายเลิฟ เจ เจ ช่วงนี้เข้ามาฟังทันพอดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ย้อนไปฟังหรอกค่ะว่าเริ่มต้นเขาพูดถึงอะไรนะคะ แล้วเขาก็มาพูดโยงเกี่ยวถึงคดีของลุงพลนะคะ คือชี้นำให้คนที่ฟังว่ายังไงลุงพลก็ไม่รอดยังไงก็ติดนะคะ ถ้าไม่ถ้าดวงไม่ดีก็คือประหารชีวิต ถ้าดวงดีก็คือไม่ประหารชีวิต แต่ยังไงก็ติดยังไงก็ไม่รอด ศาลท่านไม่ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะคะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนะคะ คุณจะบอกว่าเขาไม่รอดติดคุกประหารชีวิตหรือไม่ประหารชีวิตได้ยังไงนะคะ เพราะศาลท่านยังไม่ได้ยังไปไม่ถึงที่จะต้องตัดสินเลยนะคะสืบพยานก็ยังไม่เสร็จนะคะ รอก่อนได้ไหมนะคะ รอก่อนได้ไหม แล้วสิ่งที่คุณบอกนะคะ ที่คุณพูดน่ะ ว่าคนโน้นคนนี้เออคนที่ไปเป็น เอฟ ซี ไม่ลืมหูลืมตา เอฟ ซี ข้างขายข้างแคมอะไรพวกนี้คือโง่ดักดานอะไรประมาณนี้นะคะ ที่พูดและอ่านในในคอมเมนต์นะคะ เราก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะ คุณหาว่าลุงพลป้าแตนนี่คือจำเลยนะคะ อย่าลืมว่าคนที่ตกเป็นจำเลยนะ่ะเขายังไม่ได้ตัดสินเลยว่าเป็นคนผิดเป็นคนกระทำนะคะ ต้องรอศาลท่านตัดสินก่อน แต่สำหรับคนที่เข้าไปนั่งฟังคุณนะคะ นั่งไปฟังพวกคุณทั้งหลายทั้งหลายนะที่เยินยอว่าตัวเองดีนะคะ แต่สิ่งที่ เอฟ ซี ลุงพลเขามองเห็นนะคะ คุณไปนั่งฟังคนที่เป็นอดีตนชอดีตนยอดีตผู้หนีหมายศาลได้อย่างไรนะคะ ถ้าคุณว่าจำเลยคนนี้ครอบครัวนี้เขาไม่ดี แต่สิ่งที่คุณไปนั่งฟังไปทนฟังไปนั่งคุกคีไปเยินยอเขาน่ะ คืออดีต คือนชอดีตคือนยอดีตคือผู้หนีหมายจับนะคะ ไม่ลองหันถามพวกคุณมั่งล่ะ ที่คุณไปนั่งฟังนั่งทยายให้เขาน่ะ คุณมาเป็นผ่านกันเป็นจำเลยมาก่อนกันไหมนะคะ ผ่านการเป็นจำเลยมาก่อน แล้วอดีตเคยเป็นถึงนชเป็นถึงนยเป็นถึงผู้หนีหมายศาลเป็นถึงผู้หนีไอ้หมายจับกันด้วยนะนะคะทำไมคุณพูดแต่ผู้อื่นเขา แต่คุณไม่ย้อนดูในสิ่งที่คุณที่ผ่านมานะพวกคุณทำอะไรผิดกันบ้าง แต่ทุกคนกลับมาเยินยอว่าตัวเองดีกัน แต่พอลุงกับป้าเป็นแค่จำเลย ผู้ที่ถูกสงสัย คุณตราหน้าว่าเขาเป็นคน เป็นคนเลว เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ทำทุกอย่างไม่ดี นะคะ ทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าเขาน่ะเป็นคนทำแต่พวกคุณก็ตราหน้าเขานะเป็นจำเลยสังคมไปแล้วนะคะจำเลยสังคม เขายังไม่ได้โดนตัดสินว่าต้องประหารหรือไม่ประหารจำคุกหรือไม่จำคุกแต่พวกคุณพิพากษาเขาไปแล้วแต่พวกคุณไม่ยอมหันกลับไปดูคนที่พวกคุณเข้ามานั่งฟังกันนะ เขาเป็นอดีตเขาเป็นอะไรกันมาบ้างนะคะ ก็ลองไปหันดูแล้วก็ถ้ายังไม่รู้ประวัติเขาก็แค่พิมพ์เข้าไปไปเสิร์ชหาว่าประวัติของคนคนนี้ถ้าคุณรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาคุณก็ทำได้แล้ว นะคะทำไมคุณต้องมาโจมตีฝั่งนี้ว่าเขา โง่เขาดักดานเขาเชื่อ คือทำทุกอย่างให้กับจำเลยคู่นี้ เขาเป็นจำเลยแต่เขายังไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินและเราก็เชื่อในสิ่งที่เรามองเห็น เราเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินตามข่าวที่เสนอมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องนะคะ เพราะเราติดตามข่าวค่ะเรามีโซเชียลอยู่ในมือนะคะเราไม่ได้เป็น ห้าสิบหกปีหกสิบปีที่แล้วที่ยังไม่มีมือถือไม่ไม่มีโซเชียลอยู่ใน มือตัวเองนะจะได้ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ สมัยนี้เรารู้กันหมดค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเราติดตามข่าวเราจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากถามคนที่ ไปนั่งฟังไปนั่ง เยินยอเขาอะ พวกคุณน่ะ ว่าจำเลยจำเลยเป็นผู้ผิดแล้วคนที่เป็นถึงอดีตคนทำผิดมาแล้วติดคุกติดตารางมาแล้วทำไมคุณยังไปนั่งฟังเขาได้นะนะคะ อันนี้เขายังพูดออกจากปากเลยนะนะคะ ว่าเขา ติดคุกมาแล้วอะนะคะคุณไม่เคยได้ยินคลิปเขาเหรอ อันนี้ก็ฟังจากเขานั่นแหละค่ะว่าเขาเคย แล้วก็ พูดออกมาจากปากตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็มีบางคำที่หลุดออกมาด้วยนะ บางทีติดคุกให้กับ นายใหญ่นาย คือ แสดงว่านายของคุณทำอะไรผิดมา แล้วคุณไปปกปิดความผิดให้เขาหรือคุณถึงต้องไปติดคุกแทนเขาอะนะคะ แล้วแล้วเราก็ไม่รู้นะว่า เอนายของคุณคือใครบ้างเพราะแต่ละคนที่คุณถ่ายรูปออกมา เมื่อก่อนก็คือคนที่เขาสนับสนุนคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วแต่ละคนที่คุณไม่ว่าจะเป็นทั้ง ข้าราชการที่คุณเอารูปเข้ามาขึ้นน่ะ แล้วก็ เอ นักแสดงหลายๆคนที่คุณเอามาขึ้นน่ะนักแสดงน่ะ ไหนจะโอ้ยหลายคนที่คุณเอารูปภาพเขามาขึ้น มาโชว์ให้ดูว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายของคุณน่ะ นะคะแล้วใครกันล่ะที่คุณไปติดคุกแทนเขาน่ะนะคะ เราสามารถคิดได้หมดนะคะว่าทุกคนที่คุณเอารูปภาพขึ้นมาน่ะ เพราะเราไม่รู้คุณไม่ได้เจาะจงแต่ว่าคุณเอาภาพเหล่านั้นขึ้นมาให้พวกเราดูว่า นายใหญ่ของคุณหรือว่านายที่คุณเคารพนับถือหรือว่าเจ้านายของคุณที่ให้ความช่วยเหลือคุณ คุณไปติดคุกแทนเขาน่ะนะคะ น่ะ แสดงว่า คนที่ คุณเอารูปเขาขึ้นมาใช่ไหมที่เป็นคนทำผิดน่ะไม่ใช่ตัวคุณหรือนะคะ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าคนที่ทำผิด คือคนที่คุณปกป้องอยู่นะคะ อันนี้ เราคิดว่า เมื่อคุณรู้ว่าคนนั้นผิดทำไมคุณไม่ปล่อยให้เป็นตามขบวนการ ให้กฎหมายมันเป็นกฎหมาย คุณรู้ว่าคนนั้นทำผิดแต่คุณสละตัวเองเพื่อผลประโยชน์ไปติดคุกแทนเขา คุณก็คงผิดมาก มากยิ่งกว่าคนที่เขาทำด้วยซ้ำเพราะปกปิดคนที่ทำผิดน่ะ นะคะแล้วอย่างนี้คุณจะมาพูดแต่ว่าลุงป้าเป็นจำเลยผิดมากผิดมหันต์ให้อภัยไม่ได้คนพวกนี้ทำลายอย่างง้นทำลายอย่างนี้ แต่ตัวคุณกับทำเสียเองมาก่อนนะแต่ว่ามาพูดมาให้ร้ายคนที่เขายังไม่ ได้ตัดสินเลยว่าเขาทำหรือไม่ทำนะคะ อันนี้เราก็เลยมามาแย้งในสิ่งที่คุณพูด นะคะไม่ว่าคุณจะบอกว่า เอ พ่อปู่ปริจิตนะ นะคะจะเป็นงูผีอีกหน่อยก็จะเป็นสุสาน หรือว่าไอ้ปูนปั้น ที่ที่ผิด นะคะ ปูนปั้นที่ผิดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพูดนะนะคะ แต่สิ่งที่พวกเราเห็นว่าที่ตรงนั้นไม่มีทางที่จะเป็นสุสานนะคะพ่อปู่ปริจิตก็ไม่ได้เป็น องค์ผีอะไรอย่างที่พวกคุณพูดนะคะ นะคะรอดูไปวันข้างหน้าค่ะ ดูไปวันข้างหน้าไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบใจแล้วคุณก็จะโจมตีทุกอย่างนะคะ เพราะสิ่งที่พวก เอฟ ซี ลุงพลหรือว่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะเขามองเห็นว่าสิ่งที่ เขาทำอยู่ตอนนี้มันดีแล้วและทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาทำความดีให้ตรงนั้นเป็นที่ท่องเที่ยวให้แก่จังหวัดและชุมชนของเขานะคะ ก็เลยออกมาพูดประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เพราะเพราะเรามองเห็นนะคะมองเห็นในส่วนนี้เราก็เลยอยากออกมาพูดมาคุยมาทักทายแล้วก็มาแย้งในสิ่งที่เขาพูดว่า สิ่งที่เขาพูดน่ะ หาว่าพวกเราน่ะที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าน่ะนะคะโง่ดักดานไปนั่งเชื่อได้ยังไงกับข้างใครข้างแขมอะไรของเขาที่พูดถึงกันนะ เราก็เลยออกมาแย้งว่าสิ่งที่เรามองเห็นเรามองเห็นจากความจริงที่เราได้ติดตามข่าวมานะคะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะพูดประมาณนี้นะคะเพราะยาวมากแล้วเนาะนะคะก็ฝาก ทุกคนนะคะที่ติดตามและยังรักลุงพลป้าแตนอยู่ยืนหนึ่งข้างลุงพลนะคะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนที่ทำออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะมาดิพิษของคุณรัชนีลูซินแซดของคุณอ้อมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์เนาะชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะตามกำลังของเราอย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ ถ้าไม่มีก็ดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาก็คือหนึ่งแรงกำลังใจส่งถึงลุงพลป้าแตนนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ